สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆชาว Facebook Social Cam แล้วก็เพื่อนๆในหน้าเพจของ CF Online แล้วก็ในหน้าเพจของ
ผมแบบ
iFox ด้วยกันละกันนะคะ
มัวแต่มองอาซิเซโนวีอยู่
ก็ ส่วนคนที่เล่น Camfrog
เอลดีเกิน
ก็เป็นCamfrog Video Chat Room <coughs> มันจะมี
ขอกดนานนะขอกดนานไม่ค่อยลั่นนะครับ
ทั้ง ไม่คือคนภายนอกอาจจะคิดว่า Camfrog เป็นอะไรที่แบบโชว์อนาจารมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะแล้วแต่
ผมก็มอง โฟเปิดกล้องดิโหอะไรวะปิดกล้องไหมไม่เอาไม่อยากปิดได้ไหม
คุณ จะแบบเลือกสรรหาดูสรรหาเข้าไปเข้าถึงนะคะ
1,200 1,200นับหนึ่งเลยแล้วกันครับ
<coughs> Camfrog นะคะ เรามีเว็บหนึ่งที่อยากจะให้ เพื่อนๆที่เล่น Camfrog นะคะ ลอง
1,200นับสองครับ
พิจารณาดูเว็บนี้คือเป็นเว็บที่สุดยอดมาก คือ
1,200นับครั้งสุดท้าย
เว็บของพี่นนท์ ID 6 นะจ๊ะ
1,200นับครั้งสุดท้ายนับสามครับขาย เอาไปเลย1,300
www.i-frog.com นะจ๊ะ มันจะมีเว็บนี้นะคะ
ไม่ยอม
มีทุกอย่าง มีบริการทุกอย่าง
ถูก
ไม่ว่าจะเป็นติดกิฟต์
จ้าเงียบ
รูดโค้ด
นี้นะครับผมไอเอ็ม
บริการเปิดห้อง
ดีเจที่บริการมากนะ
โค้ดทุกอย่าง ID 1หรอ1หลัก2หลัก3หลักวันนี้เป็นอะไรเนี่ยลวนๆ
มากดนะครับ
เพิ่งไม่สบาย เพิ่งนี่มา
ผู้หญิงมากด
เพิ่งสางไข้มา แล้วก็มีข่าว gossip
จริง
ซุบซิบนะจ๊ะ
ขายไวมากนะครับ
ทุกทุกอาทิตย์ทุกๆวันจะมีข่าวมาให้ลงให้ดูกัน
โอ้ที่สุด
แล้วก็ จะจัดประมูลใน ทุกๆวันจันทร์และพฤหัสของอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มของเมืองไทย
ไม่รู้ไม่รู้
ก็ลองเข้าไปดูกันละกัน
ของใครทีนะของใครตัวมัน
เว็บนี้นะคะ ดีมากเลยนะ
เร็วนะครับ IM ได้นะครับออฟที่ IM เลยนะครับ
อยากจะบอก มีหน้าเพจแล้วนะมีหน้าเพจใน Facebook แล้วด้วยนะ อยากจะบอกว่าเว็บนี้ดีมาก คือไม่ว่าคุณจะประมูลอะไรก็แล้วแต่จะมีส่วนลด
RG7 ครับ RG7 ครับ RG7 ครับต้น 458 ครับ
ให้ลูกค้า นะคะ ทุกๆอย่าง เราจัดประมูลกันทุกวันจันทร์และวัน
900 บาทครับ
พฤหัสนะจ๊ะ มีทั้งโค้ดร้อยจอรายเดือนโค้ดร้อยจอรายปี
ซิโนวีแล้วหรือ
แล้วก็โค้ดเมฆ40 ยูทแล้วก็โค้ดเมฆ100ยูท30 วัน แล้วก็
600 ครับ
กิฟต์ 500 500 500 coin 1,500 coin นะจ๊ะ
หนึ่งนะถ้าเป็นอินฟราเรดนะมึงเอ้ย
มีให้เลือกประมูลด้วย แล้วก็ส่วนสำหรับคนที่ เคย ประมูลไปแล้ว จะได้ส่วนลด คนที่เคยประมูลไป 2-5 รายการจะได้ส่วนลด
700 ครับ
5% คนที่เคยประมูล
750 ครับได้ยาวๆนะเอา10 50ไปสัก
ไป 6-10 รายการจะได้ลด 20% คนที่เคยประมูลไป 10 ถึง 20 รายการจะได้ลด 15% แล้วก็คนที่เคยประมูลไป 20% อัพก็จะได้ลด 20% นะจ๊ะ คือ เป็นกันเองทุกอย่างเป็นกันเองแล้วก็มีมันจะมีเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะตารางรายชื่อลูกค้าที่เคยมาประมูล คือทุกคนโอนมาแล้วได้จริง ได้ ID ได้โค้ด ได้ coin จริงๆ ไม่มี fake ไม่มีมานั่ง fake ไม่มีมานั่งโกงคนนั้นคนนี้เหมือนอย่างคนอื่นนะจ๊ะ <coughs> เราก็ไม่รู้อันนี้เราก็เคยเจอมานะ ก็ลองดูกันละกันนี่เห็นไหมวันนี้เขาจะมีประมูลกันวันนี้เขามีประมูลกันแล้วก็จะเห็นไหมอะโฟก็ไม่แน่ใจนะ เห็นไหม โฟก็ไม่แน่ใจวันนี้เขามีประมูลกันนี่คือตารางรายชื่อที่ ID ที่คนที่เคยมาประมูลเห็นไหมเขาจะมีลดราคาลดราคาลดราคาแล้วก็ คือตอนนี้เขาก็จัดประมูลกันอยู่ ตอนนี้ในห้อง มีคนเยอะมากนี่นะคะ เห็นไหมตอนนี้เขาก็จัดประมูลกันอยู่ประมูล ทุก ID จะเริ่มต้น ID 3 หลักจะเริ่มต้นด้วย450 บาท กด ขึ้นมาได้คนละ10 บาท10 บาท10 บาทประมูลมาเลย จะนับ1 ถึง 3นะจ๊ะถ้าใครได้ก็ ดีเจเขาก็จะบอก <coughs> ก็ ส่วนข่าวก็10อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโฟจะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆกันละกัน ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันละกันนะคะเว็บนี้ iFox แล้วก็หน้าเพจ iFox เดี๋ยวโฟจะ เอาไว้ขึ้นตรงข้างบนกันละกัน อยากจะย้ำนะคะ Camfrog มีทั้งในเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีแล้วแต่คนจะเข้ามา แสวงหาอย่างเงี้ยเรื่องไหนสำหรับโฟแล้ว Camfrog โฟว่าดีนะ คือเจอสิ่งที่ดีๆแล้วก็สิ่งที่ไม่ดี ปะปนกันไปแต่ก็ขอให้ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไร วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะเดี๋ยว คลิปหน้าจะมารีวิว เรื่อง gossip ต่างๆให้ฟังกันละกันคลิปนี้ขอบรรยายเรื่องเกี่ยวกับเว็บที่กำลังเข้ามาเป็นที่นิยมยังไงก็อย่าลืมใครเล่น Camfrog นะคะไปกดไลค์ในหน้าเพจของ iFox ด้วยกันละกันนะจ๊ะฝากไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ใครที่อยากเข้าไปดู ประวัติหรือว่า รายละเอียดต่างๆในระบบ Camfrog เข้าไปได้ที่ www.i-frog.com นะจ๊ะ www.ifrog.com อย่าลืมนะคะก็ลองเข้าไปดูกันละกันยังไงก็ไปก่อนเนาะไปก่อนกันละกันเพราะว่าตอนนี้5 นาทีกว่าแล้วเดี๋ยวโฟจะมาลงให้ดูใหม่ตอนนี้ก็นั่งดูเขาประมูลกันอยู่ด้วย ถ้า ของสินค้าราคาถูกต้อง iFox เท่านั้นนะคะอย่าลืมในระบบโปรแกรมของ Camfrog ต้อง iFox ย้ำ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  iFox เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะพี่เดย์ไปแล้วบ๊ายบาย